สวัสดีครับ English for Business ในตอนสุดท้ายนะครับ ชื่อตอน Conversational English นะครับ บทสนทนานะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าเราจะเริ่มต้นบทสนทนาในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างไรนะครับ ก็จะรวบรวมขมวดปมทั้งหมดที่เราเรียนมาเนาะเพื่อใช้พูดคุยเบื้องต้นในการทำงานนะครับอ่ะอันนี้คือการพูดฮัลโหลนะครับ ทักทายในสถานการณ์ต่างๆนะครับ สมมุติว่าเรา meeting กับใครสักคนหนึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ เราต้องทำยังไงนะครับ ก็ต้อง Hello there, I'm Paul Fulton อ่ะสวัสดีครับ ผมชื่อ Paul Fulton อย่างนี้นะ Good afternoon, Liz Lovegood. How are you today? อ่าคุณอะไรนะ ถ้าสวัสดี afternoon นี่ก็คือสวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงเนาะหลังหลังเที่ยงไปก็ good afternoon ถ้าเช้าก็ good morning ใช่ไหมหรือว่าถ้าเป็นเย็นก็ good evening นะครับ แล้วก็พูดชื่อเขาแล้วก็ how are you today คุณเป็นไงบ้าง How do you do, Frank Little, Managing Director อันนี้ไม่ได้ถามแบบคุณทำอะไรอยู่นะ มันเป็นแบบเป็นการทักทายแบบสุภาพอีกแบบหนึ่งนะ How do you do ก็คือ hello นั่นแหละนะ แล้วก็พูดชื่อเขาแล้วก็พูดตำแหน่งเขาด้วยก็ได้นะใช่ไหม structure ก็คือให้พูดคำ greeting นะครับ จะ hello there นี่ก็แบบออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆแบบหมายถึงว่าไม่เป็นทางการนะ หรือถ้า good afternoon, good evening อะไรพวกนี้ก็จะเป็นทางการขึ้นมา หรือถ้าแบบ formal สุดๆเลยก็ how do you do นะครับ แล้วก็บวกชื่อหรือว่าตำแหน่งเขา แล้วเราจะ response ยังไงนะครับ ก็สุภาพง่ายๆก็ nice to meet you, nice to meet you, Dave. I am Henry Summers ก็บอกว่ายินดีที่รู้จักนะครับ คุณเดฟนะแล้วก็ผมเนี่ยชื่ออะไรนะ ถ้าแบบ informal สุดๆ แบบเพื่อนกันก็ Hi Pim, my name is Tom Hanks อ่าผมชื่อ Tom Hanks นะพิมอะไรเงี้ย ถ้า formal หน่อยก็ good meeting good good meeting you, Paul. I'm Jean Macron อ่ะก็ดีใจที่ได้รู้จักได้พบคุณนะพอลผมเนี่ยชื่อจีนแมครอนก็ว่าไปอ่าอันนี้ก็สุภาพเหมือนกัน Pleasure to meet you, Frank เป็นเกียรติมากที่ได้พบคุณ My name is James Clear อ่าอันนี้ก็คือ greeting แล้วก็คือทักทาย ทีนี้เริ่มบทสนทนายังไงนะครับโอ้ขออภัย มา มาดูกัน อ่ะ Amber นะ Hi there, I don't think we have met before. I'm Amber from marketing. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะ Amber น่าจะผู้หญิง <coughs> ผมไม่คิดว่าเราไม่ดิฉัน ไม่คิดว่าเราพบกันมาก่อนนะ ฉันชื่อ Amber มาจากฝ่ายการตลาด Shelly นะผู้หญิงเหมือนกัน Oh hi, nice to meet you, Amber. Shelly Davis, sales อันนี้ก็พูดแบบไม่ต้องเต็มประโยคมากก็ได้ก็คือบอกว่าอ๋อ เอ่อ nice to อะไรนะยินดีที่รู้จักนะครับแอมนะคะแอมเบอร์แล้วก็พูดชื่อตัวเองเลย Shelly Davis Sale ก็คือเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าหมายถึงว่าชื่อแล้วก็ตามด้วยหน่วยงาน เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าแอมเบอร์เขาเกริ่นให้ก่อนแล้วว่าเขาชื่อแอมเบอร์แล้วก็ Marketing มาจาก Marketing ฉะนั้นถ้าตอบนี้ก็รู้แล้วว่าอ๋อแสดงว่าคนนี้ชื่อเชลแล้วก็มาจากเซลล์เนาะอ่าแอมเบอร์ a pleasure อันนี้ก็คือย่อของอะไรนะ ของเมื่อกี้ที่เรียนไป It's a pleasure pleasure to meet you นะอ่ะก็เวลาเป็นพูดสั้นๆ ก็อาจจะ a pleasure ก็ได้ a pleasure Shelley quite the setup in there isn't it อ่าก็เหมือนเป็นเนี่ยเหมือนกับเหมือนจัดไปเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าก็ไปต่อ อันนี้ก็เป็น say hello ในใน situation อื่นๆนะ อันนี้แบบที่สองก็คือเจอคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะ คุณจะทำไงนะครับ Hi there Bob how is it going ก็คือแบบเอ้ย สวัสดีบ๊อบเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย how is it how is it ก็ได้นะครับ Good to see you อ่าก็ดีใจที่ได้พบคุณนะจูน หรือว่า morning Lana what's up อันนี้ก็แบบ morning ก็แบบเหมือนคือย่อของ good morning แต่ว่า what's up นี่แบบแบบโหไม่เป็นทางแบบสแลงเลยอะเหมือนวัยรุ่นคุยกันเฮ้ยเป็นไงวะอะไรเงี้ย what's up Oh hi Chuck what's new อ่ามีอะไรแบบใหม่ไหมหมายหมายถึงว่ามีอะไรอัปเดตกันไหมอะไรเงี้ยนะ what's new อ่ะตัวอย่าง Oh hi Liz how things ก็ได้ก็คือแบบทุกอย่างเป็นยังไงบ้างครับ Liz ก็ Hi Kobe not too bad not too bad ก็ไม่แย่นะอะไรเงี้ย and you ก็คุณเป็นไง hanging hang in there อ่านี่นี่มีออกเสียงเนี่ยก็แบบก็ก็ประคับประคองไปก็พอได้อะไรเงี้ยนะอ่าไปต่ออ่าอันนี้ก็มาเรียบเรียงนะอันนี้แบบอันพูดไปแล้วนี่คือแบบคนที่แบบอะไรนะเออเพิ่งเพิ่งเคยเจอครั้งแรกใช่ไหมเมื่อกี้จบที่ a pleasure เอออะไรเงี้ยแล้วก็เชลลี่ก็บอกว่า yes they have really gone to town I should get them to decorate my house อ่าก็คือแบบ <coughs> ที่ที่พบกันเนี่ยสวยดีเลยก็แบบว่าเออใช่เปล่าวะไม่แน่ใจนะความหมายเออแต่ประมาณเนี้ยแบบเออก็เอ้ยงั้นก็เลยฉันก็แบบอยากจะเอาจ้างเขามาแบบให้ให้ตกแต่งบ้านฉันบ้างอะไรเงี้ย Yeah right good idea อ่ะนี่คุยแบบสบายๆนะทีนี้มาดูว่าเราจะเริ่มต้นบทสนทนายังไงนะก็มีสองวิธีง่ายๆนะครับก็หนึ่งก็คือถามคำถามโดยตรงไปเลยนะ asking direct question เออแบบ how things อะไรเงี้ยหรือว่าแบบแบบ what is your name อะไรเงี้ยถามชื่อมันตรงๆ หรือว่า using a comment with a tag question ก็แบบเหมือนพูดประโยคคอมเมนต์บางอย่างแล้วก็แบบเออถามต่อไปข้างหลังว่าเออคุณคิดยังไงอะไรประมาณเนี้ยหรืออะไรเงี้ย อ่ะเรามาดู vocab ที่ใช้นะ set up เมื่อกี้ที่มาเมื่อกี้ที่ผมสงสัยก็คือบอกว่าแปลว่าแบบ the way it is organized หรือ decorate ก็คือแบบมันที่เขาเตรียมไว้หรือว่าที่เขาตกแต่งไว้นะ quite the ก็แปลว่าค่อนข้างจะแบบ impressive ค่อนข้างจะแบบน่าประทับใจ go to town นะครับ ก็คือแบบแปลว่าอะไรแบบไม่ไม่ได้แปลว่าแบบไปไปเมืองแต่แปลว่าโหแบบมันยิ่งใหญ่อะแบบ make a big effort แบบเฮ้ยดูแล้วเขาแบบมันพยายามทำในสิ่งนี้มากนะอ่ะทีนี้กลับไปที่ how to make conversation นะ ask asking asking direct question นะครับ ก็เนี่ยถามตรงๆไปเลยนะ Can you believe how hot it is at the moment คุณคุณเชื่อไหมโอ้โหทำไมมันว่ามันร้อนมากเลยในหมายว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบมันทำไมมันร้อนขนาดนี้อะไรเงี้ยในปัจจุบันเออเนี่ยนี่ตรงกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากนะครับ So where are you off today? Where คุณกำลังจะไปไหนแล้ววันนี้อะไรเงี้ยนะ You visiting family for holiday or just getting away? คุณจะไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงวันหยุดหรือว่าแค่แบบจะหนีไปแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยอ่าก็จะมีทั้ง yes no question นะ คือถามมาแล้วก็ตอบแบบใช่หรือไม่ใช่หรือว่าแบบ ดับเบิลยู เอช question ก็คือ what when where why อะไรเงี้ย คุณใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนาะอ่าไอไอข้างบนนี้ก็เป็น yes no question นะ อันนี้เป็น ดับเบิลยู เอช question อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะหรือว่าแบบที่สองก็คือคอมเมนต์นะแล้วก็แบบมีคำถามติดท้ายเนาะก็แบบเหมือนเปิดปลายเปิดให้เขาแบบตอบนะเช่น the airport is quite busy, isn't it? ก็แบบสนามบินนี่มันค่อนข้างจะวุ่นวายเลย แล้วก็แบบใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ยคือให้ให้เขาแบบตอบบทสนทนาไม่ให้มัน dead air นะ You working in sales, don't you? ก็คือคุณทำงานที่เซลล์ใช่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นวันที่สวยงาม isn't it ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ Splendid program, don't you think? อ่าเป็นโปรแกรมที่ยอดเยี่ยมมากเลยคุณเห็นด้วยไหมถ้าไม่เห็นด้วยก็ <laughs> ก็ต่อกันไปต่อกันไปนะซึ่งวิธีการต่อเนี่ยเห็นว่ามันจะแปลกนิดนึงคือแบบถ้าเป็นประโยคที่แบบเป็น positive นะมันก็จะแบบมันจะ tag question ด้วยแบบ negative นะคือต้องกลับกันนะ is ตรงนี้ก็ isn't นะอันนี้ก็ don't เนี่ยเห็นไหม positive statement จะต้องตามด้วย negative tag question แต่ถ้าเกิดแบบ today is not a beautiful day, is it ใช่ไหมก็คือถ้าถ้าถ้าเกิดข้างหน้าเป็นเป็น negative ข้างหลังต้องเป็น positive ต้องกลับกันนะเช่น วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลยอ่าแล้วก็นี้ก็เป็น is it นะครับเนี่ยเช่นเนี่ยอ่านี่ที่บอกนะ you weren't you were not in the afternoon workshop, were you? นะเห็นไหมคุณไม่ได้อยู่ใน workshop ตอนบ่ายใช่ไหมหรือหรือคุณอยู่นะอะไรเงี้ยอ่าหรืออ่าถ้าเราอยากจะคอมเมนต์อะไรง่ายๆนะก็ ก็สามารถเนี่ย give a comment ได้นะเนี่ยใช้ประโยคใช้คำเนี่ยที่ที่จะแนะนำให้เนี่ย looks like they they got quite the evening plan for us ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีแผนเนี่ยยิ่งใหญ่เลยสำหรับนะสำหรับพวกเราช่วงเย็นนี้นะ There are they sure are quite a lot of people here today อ่ะมีแน่นอนเลยว่าต้องมีคนเยอะแน่ในวันนี้ Looks like it's going to be a full flight เหมือนกับว่า flight นี้จะเต็มนะอะไรเงี้ย Sure is quiet in here today อะไรเงี้ยเออมันค่อนข้างจะเงียบนะอะไรเงี้ย sure นี่แปลว่าแน่นอนนะหรือใช้ certainly ก็ได้แน่นอนแน่เลยอ่านี่ตัวอย่างนะครับนะวิธีการชวนคุยอะสกอตก็ looks like it's really starting to fill up อ่ะเหมือนกับว่าเฮ้ยมันที่นั่งจะเต็มแล้วนะ Yeah, pretty busy อ่าโจก็บอกว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวายเลยแหละ I think everything kind of backed up. Something about flooding in Ayutthaya I heard. เหมือนกับทุกอย่างนี่เหมือนถูกถูกแบบเอ่อทำให้ล่าช้าหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะเออแล้วก็แบบเพราะว่าน่าจะมีน้ำท่วมที่อยุธยาแบบนี้เนาะต่อไปก็เป็น give a comment นะแล้วก็แบบให้ให้อีกคนหนึ่งตอบนะ Can you believe this rain we have been having คุณคิดเออคุณเชื่อยังไง คุณคิดยังไงว่าฝนที่เราเจอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแปลเริ่มงงเอง <laughs> Do you see that race last night อ่ะคุณเห็นไอการแข่งขันเมื่อคืนไหมอะไรอย่างงี้นะ Did you hear about the latest earthquake in Japan คุณได้ยินข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวล่าสุดในญี่ปุ่นไหมนะนี่ก็คือเป็นเป็นการแบบให้อีกคนหนึ่งแบบช่วยตอบด้วยนะครับอ่า The Euro seem sure seems to be in lot of trouble ยุโรปเนี่ยก็น่าจะตกระกำลำบากอะไรนะ So what do you think about our new trainee? คุณคิดยังไงเกี่ยวกับไอเด็กฝึกงานใหม่อะไรอย่างนี้เนาะจบนะครับ ก็ลองไปพูดลองไปใช้ดูนะสำหรับ conversational English นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ วันนี้จบแล้ว English for Business เจอกันในเรื่องเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ